สวยดีกว่า
อืม
สวยนิ่งปิ๊งจังเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
น้องเจนนี่นะคะนางเอกไปช่อง7น้องเจนนี่ชยิสรานั่นเองเขาเป็น
เออ
สวยนะ
ไทยซูเปอร์โมเดลมาก่อน
อืม
อืม
ละครเพิ่งจบไปนะคะคู่กับคุณมิกค์ ทองระย้าแล้วตัวจริงสวยมาก
ไหนดูซิ
ออร่ามากคุณผู้ชมเนี่ยเขาเพิ่งมีละครนะคะกับคุณมิกค์ ทองระย้าจบไปค่ะแล้วต้องบอกว่าสวยจริงค่ะเธอเป็นเจ้าของตำแหน่งนะคะ ซูเปอร์โมเดลไทยซูเปอร์โมเดลปี
อ๋อ
2019 ค่ะ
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 และก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งได้จับคู่โกเรตติ้งกับพระเอกมาดเข้มคุณโอ๊ต รัฐธี
อืม
ฉันดูอยู่ละครเรื่องนี้เกาะรักกลหัวใจ
จ้ะ
ว้าว
มันฟินมากนะคะฟินจนกระทั่งคนจับคู่จิ้นนะคะโอ๊ตกับเจนนี่ค่ะอยากให้เป็นแฟนกันจริงๆค่ะ
อา
มันจริงหรือเปล่าน้องเจนนี่เอาไปฟังเสียงน้องเจนนี่คนสวยหน่อยจ้า คู่จิ้น
เป็นคู่จิ้น
อ๋อยังไงคะเห็นแบบเขาแซวกันเยอะอยู่เลย
<laughs> ก็
ไปทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ จริงๆอ่ะที่เราไปทำบุญด้วยกันเนี่ยคือเราสนิทกันในกองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีผู้เป็นพี่ปอยผู้จัดการที่แบบว่าเราก็คืออยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยเผื่อเราแบบว่าไปมูเนาะแล้วแบบละครเราจะได้แบบว่าปังๆขึ้นแล้วก็เลยชวนกันไปทำบุญ
ค่ะแล้วก็ปังจริงเนาะเรื่องนั้น
ใช่ใช่ค่ะก็คือคนชมค่อนข้างเยอะ
ค่ะคือเขาชวนกันไปทำบุญด้วยกันบ่อยๆน้องเจนนี่นะคะคือตอนสัมภาษณ์น้องเจนนี่
เออ เห็นไหม เออ
รู้เลยนะคุณผู้ชม
ทำไมคะ
ว่าสวยตลกกับสวยแพงมันเป็นยังไง <laughs> เราก็อวยว่าเราสวยแล้วเราตลก
เราก็ต้องมีติ่งคำว่าสวยไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเราสวยเพราะเราเปิดรายการมาเราก็บอกว่าเราสวยแล้ว
แต่เราเป็นสวยแนวตลกมากกว่าผู้ชายเข้าถึงได้
เป็นการสะกดจิต แล้วเราเต้นได้ด้วยเพราะรายการบันเทิงไทยรัฐคือรายการ
เออ
musical ไปแล้ว
คือจะไปขิงนางเอกว่าเราสวยแบบเต้นได้สวยแบบตลกมันภูมิใจใช่ไหม
เออ
ภูมิใจ เพราะเขาเดินมาเฉยๆเขาก็โอ้โหกราบแล้วลูก
สวยออร่าจริงๆ
สวยแพงมากอ่ะ
อ๋อฝีมือเขาก็มีด้วย
เออน่าจับตามองนะความสามารถนะคะส่วนแจ๊กกะลีนก็น่าจับตามอง
สวยตลก เต้นได้ด้วยตุ้มๆต่อมๆ
<laughs> อ่ะคุณผู้